มื้อนี้นี่ก็จะพามากินอาหารทะเลกันเนาะซึ่งร้านนี้เนาะชื่อร้านว่าเจ๊ตุ้ยเนาะบุฟเฟ่ทะเลเผา คือแบบกุ้งใส่แฮงทุกคนมึงนี่ มึงนี่ มึงนี่ คือมานี่รู้สึกว่าเขาได้กินอาหารทะเลที่แบบสดใหม่เนาะแล้วก็ราคา สามเก้าเก้า ถ้าเป็นเงินบ้านนอกก็ประมาณ สองแสนเนาะแต่ว่ามันก็คุ้มค่าได้ สุกแล้วจานนี้ สบายดีสบายดีสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าใครสบายดีช่วงค่อยค่ำยามแลงเนาะมื้อนี้นี่ก็จะพามากินอาหารทะเลกันเนาะซึ่งน้องหันเห็นอยู่ที่ TikTok บอ Facebook บอแล้วก็คอมเมนต์บอเนาะเพิ่นบอกมาว่าอย่าลืมไปกินบุฟเฟ่เนาะอาหารอยู่ที่เกาะล้านเด้อเนาะอยู่ที่พัทยาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเพราะว่าระยะห่างตอนนี้นี่คนนี่ก็เริ่มหลายแล้วเนาะซึ่งร้านนี้เนาะชื่อร้านว่าเจ๊ตุ้ยเนาะบุฟเฟ่ทะเลเผาปะเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยว่าบุฟเฟ่ตัวนี้เพิ่นมีราคาอย่างไรแล้วก็จะมีบอลนางแน่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
มีที่นั่งไหมคะตรงนั้น
เหลือครับผมเดี๋ยวลูกค้าเลือกเลยครับผม
เหลืออยู่เนาะ เดี๋ยวขอดูตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
หรือจะเอาฝั่งนี้ไหม
เดี๋ยวย่างเข้าไป
ได้จ้ะ ดูสินค้าก่อนได้ครับผม
แต่ว่าจองโต๊ะเลยเด้อจองโต๊ะหนึ่งขอบคุณค่ะไปเดี๋ยวมาเบิ่งข้างหน้าก่อนขอดูก่อนได้ไหมคะ
ดูของก่อนได้จ้ะ
โอ้ อาหารทะเลตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง อันนี้เป็นหอยเอี้ยงอันนี้ เขาเรียกหอยอะไรกันคะนี่อันนี้หอยแมลงภู่ นี่หอยนางรมน้ำ อืม หอยหวานหอยแครง อืมเนาะเอ้ยมาทะเลทั้งทีเนาะต้องจัดแล้วเลยอาหารทะเลเนาะกุ้งก็อยู่เต็มเลยปะ เดี๋ยวบ่ว่าอะไรฮะเนาะไปหาบอนนางก่อนแล้วกลับมาเลือกอาหารไปกินกันเนาะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเราเนาะยังไม่เคยมากินสักเทื่อเนาะถือว่ามายังเลยค่ะ สองที่นั่งไหนดีคะตรงนี้แถวนี้บ้างไหมคะ พี่เขาจะพาไปนั่งโต๊ะ
เอาไปข้างบนนะครับข้างบนก็ได้โต๊ะเก้าอี้
คะข้างบนโอ๊ะ
เจ็ดเจ็ด สี่คนน้ำเปล่า เจ็ดสี่ สี่คน
โต๊ะไหนเอ่ย
น้ำเปล่า ตรงนี้ก็ได้ครับหรือว่าตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ได้หมดเลยครับผม
ตรง ตรงไหนใกล้พัดลมคะ
มีแถวตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
<laughs>
ถ้าตรงนี้จะอยู่หน้าพัดลมครับถ้าตรงนี้จะโดน
เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
คิดยังไงบ้างคะ
ก็อันนี้จะเป็นหัวละสามเก้าเก้าครับไม่จำกัดเวลา
ค่ะ ได้อะไรบ้างคะ
ได้ทุกอย่างครับอ่าเตาฟรีสองเตาเติมถ่านก็ฟรีครับผมส่วนน้ำเนี่ยจะแยกเป็นขวดอย่างเดียวนะครับไว้ที่จ่ายเพิ่มเนาะ
อืมคิดเพิ่มแค่น้ำเนาะ
ครับ
โอเคค่ะ
ของหน้าร้านให้ทานได้หมดเลย
สองเอาสองเตาได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผมให้สองเตาเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ลูกค้าจะรับเครื่องดื่มอะไรดีครับผมมีน้ำเปล่าโค้กแล้วก็เหล้าเบียร์ครับ
เอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าเนาะ
เอาน้ำราดจ้ะแก้วหนึ่ง
น้ำเปล่าสองคนนะครับ
ค่ะ
ลูกค้าสั่งของได้เลยนะครับผมจะเอามาวางให้นะครับ
ไปได้โต๊ะแล้วเนาะบัดนี้ก็สิไปตักเอาของมาก่อนไปไปเบิ่งว่าเขาสิได้หยัง ตัวอีหยังอันนี้ อันนี้ตัวอะไร ตัวอีหยังอันนี้ทุกคนเขาเจ้ากินแนวใดบ่ฮู้แหละเอาไปก่อน นี่ของโปรดเลยเนาะปูม้า
ขึ้นไปเลยจ้ะเดี๋ยวมีออเดอร์แล้ว
พี่คะ
จ้ะ
อันนี้เขาเรียกตัวอะไรคะ
ปูจักรจันทร์
ปูจักจั่นกินยังไงคะ
ก็เขาเนื้อมันไม่เยอะแต่เนื้อหวานเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเนื้อเนี่ยแก่อย่างนี้นะ
แกะยังไงคะ
อย่างเงี้ย เวลาย่างเสร็จแล้วอะ
อ๋อ
ตรงนี้มันจะมีมันมีไข่แล้วแต่บาง
อ๋อขอบคุณค่ะ นี่คือแบบกุ้งใส่เฮงทุกคนมึงนี่ มึงนี่ มึงนี่ นี่เลือกเอาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ขอตักก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวจักหน่อยไปเจอกันอยู่โต๊ะ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วเนาะ ก็ไปตักมาหลายอย่างเลยเนาะทำอีกก็มาสิเอาหลายๆนะย่านเนี่ยกินบ่หมดคันกินบ่หมดแล้วเพิ่นสิปรับใหม่ห้าร้อยเด้ ก็เลยค่อยๆเอาเนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่จำกัดเวลา อื้อ ไฟแฮงกุ้งเผาเผาอีหลีเผาจนไหม้ บ่แฮงหลายก็บ่ได้เดี๋ยวเขาจะสิรู้ว่าเราเป็นลาว
อาหารเพิ่นหลายบ่
อาหารเพิ่นหลายหลากหลายอย่างเลยเนาะอันนี้เอามายังบ่หมดซ้ำเลยนี่นะ มาเด้อกินข้าวแลงนำกัน
คุ้มค่าบ่คันเทียบกับอยู่ลาว
คือมานี่รู้สึกว่าเราได้กินอาหารทะเลที่แบบสดใหม่เนาะแล้วก็ราคาสามเก้าเก้าถ้าเป็นเงินบ้านน้องก็ประมาณสองแสนเนาะแต่ว่ามันก็คุ้มค่าเดะเพราะได้เราเพราะเราได้มากินอยู่แบบอยู่ทะเลนะทุกคนเนาะแล้วก็คือว่าแหละเนาะอาหารทะเลนี่ก็สิสดกว่าเพราะว่าเรามากินถึงที่เนาะแล้วก็มีหลากหลายอย่างให้เลือกแล้วก็บ่จำกัดเวลาพร้อม เบิ่งดูว่าสิกินได้หลายส่ำใดมื้อนี้ สุกแล้ว อันนี้เขาเรียกหอยอะไรนะคะทุกคน หอยเชลล์หรือเปล่า นี่ตอนนี้กุ้งกระสุกแล้วเนาะ มา มากินกันเลย ซุปให้ซุปว่าจนไหม ร้อนๆเลย จนไหม้ กินมาและเด้อ อืม นี่ เนื้อแบบเด้งๆเลยค่ะ ลืมพริกทุกคน มันใหม่กว่ามือทีนี้แต่ว่าตัวนี้เนี่ยไฟแน่ เขาพริกผัด หอยก็ไม่ อันนี้เขาจะเอิ้นหอยอีหยัง ผักเนาะอยู่นี่เขาเจ้าใส่เตาถ่านเด้ นี่คิดว่าแบบเออเขาเจ้าสิใส่เป็นเตาแก๊สเนาะเพราะว่าเห็นร้านบุฟเฟ่ต์ส่วนหลายจะเป็นเตาแก๊สเนาะแต่ว่าใส่เตาถ่านแบบซี้ละคักมันหอมดีเวลาเราปิ้งอิหยังซี้นะมันจะได้แบบกลิ่นที่มันแตกต่างอะนะทุกคนจากเตาแก๊สอะนะ ปลาหมึกอันนี้ก็ยังบ่เคยชิมเดะนี่ เคยกินแต่แบบปลาหมึกก๊วย อันนี้เขาเจ้าเรียกปลาหมึกหยังปลาหมึกออกบ่ เดี๋ยวซิมหอยเบิ่ง หอยไหม้ อ้าว อืม ดึ๋งๆเนื้อหวานๆดี แน่นๆ ขอขอบคุณทุกคนที่ว่าแนะนำสถานที่ต่างๆให้ด้วยเนาะ ฮ้อออกร้านอาหาร บ่อนเล่น บ่อนเที่ยว บ่อนกินซี้นะ เนาะ มือใหม่หัดเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ หาก็ได้มานี่ เกาะล้านก็ได้ยังบ่คุ้นเคย อืมเหี่ยอีกแล้วอุ้ยกุ้งปูสุกแล้วเหลืองแล้วเหลืองแล้วนี่เอามาไว้ก่อนเลยสุกหลายกับบ่แซ่บนะกับปูนะมันเหลือแต่ก้างมาบ่กล้าเว้าหลายทุกคนเขินกินยามมื้อคืนอยากยากเลยเนาะนี่แกะหัวโชว์เลยอืมคนก็หลายเด้เนาะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเลยเลยเลยก่อนหน้านี้ไปรอกินเนี่ยอยู่แคมทางอะนะทุกคนเขาเจ้าขายบ่อนที่บ้านคนนั่งลิ้นอยู่หาดอะนะกินกุ้งขาวตัวใหญ่ๆอะนะทุกคนตัวบ่ใหญ่หลายประมาณเท่านี้ก็ใหญ่อยู่อะนะห้าตัวหนึ่งร้อยบาทแต่ว่ามากินบุฟเฟ่ต์นี่สามเก้าเก้ากินได้บ่อั้นเลยคุณฮอดไอ้อามดิเคยอามเรากินเก่งๆเด่นโดยเฉพาะแบบหอยแครงอะนะเรากินคนเดียวสองจานกินเป็นโลก็ยังได้ <laughs> อุ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเบิ่ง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  <laughs> หดเลยทุกคนหรือว่าเขาต้มด่วนเพราะล่ะสวัสดีค่ะอันนี้เขาเอิ้นปลาหมึกอีหยังอันนี้คือสิฮ้อนอยู่เดี๋ยวเขาแช่แช่น้ำไปก่อนให้มันเย็นๆ ตอนนี้โตอันนี้ก็สุกแล้วเนาะเขาจะบอกว่าแกะหัวมันมาซั่นแม่นบ่ลืมแล้วดิอึ๊บอึ๊บอู้ใส่เบิ่งดูโอ้เออกินอันนี้มันเนาะกินหัวมันนี่ดีๆๆทุกคนอ๋อนี่ซิมเนาะอืมโตหัวมันคล้ายๆคือแบบกินคือหัวปูผสมหัวกุ้งมันอยู่เดะนี่แซ่บนะผ่านผ่านมักคันแบบไผที่ว่ามักกินแบบพวกหัวกุ้งอิหยังซี้นะน้องว่าน่าจะถูกใจตัวนี้มันมันดีขอบคุณค่ะอืมขนาดปิ้งแห้งอะนะจนแบบกาบมันติดมันติดกับอันมันติดกับกุ้งอะนะทุกคนเนาะเนื้อก็ยังอยู่คือเก่าพอมาสดนะคันแม่นอั่นอยู่ลาวเนาะบางร้านที่เราไปกินอิหยังอะนะกาบกับซี้นออกมานำกันเลยมันร่อนอืมอยากให้อยู่ลาวมีทะเลเดะสิกินจนเบื่อเลยมาแกะปูกันต่อเนาะซ้ำๆเลยส่ำนี้พอดีอ่าอ้ายแกะมาแล้วคือเราไปกินอยู่ร้านนะทุกคน อั่นมื้อนั้นอั่นสั่งกับปูนะเขาเจ้าแกะจั่งใดวะแบบเอาเข้าปากแล้วแบบพูดออกมาแล้วมีแต่ซี้นเลยแต่ว่า อั่นเราแกะมันยังมันยังบ่ร่อนคือเขาเจ้าแกะนะยังแกะบ่เป็นทุกคนมักกินเดะแต่ว่ายังแกะบ่เป็นคือเขาสิได้ไปเรียนแกะกับปูก่อนอืมอืมอร่อยอร่อยเนื้อหวาน
บอกบอก เอฟ ซี แหน่ถ้าว่ายังบ่ได้ไปจังหวัดของพี่ๆ เอฟ ซี คนใดก็ขอโทษขออภัยเด้อก็สิพยายามไปเรื่อยๆให้ไปฮอดไปถึง
ก็เห็นหลายคอมเมนต์เนาะเพิ่นก็บอกว่ามาทางนี้แน่มาบ้านนี้แน่มาจังหวัดนี้แน่เนาะอาจจะยังไปบ่ค่อยเทื่อเด้อพี่น้องเด้อก็สิค่อยๆทยอยไปเยี่ยมไปยามเนาะไปเที่ยวแต่ละจังหวัดเนาะเดี๋ยวมีโอกาสอยากเที่ยวทั่วเจ็ดสิบสองจังหวัดเลยเนาะไปนำกันเนาะทุกคนเนาะอืมอ๋อว่าสิบ่หมดเนาะตายแยกกันท้องไปตักมาประมาณ สามสี่ เทื่อแล้วเนาะทุกคนเนาะอืมอันนี้ก็คือผลงานเนาะหมดกุ้งไปก็ประมาณโลหนึ่งเนาะแล้วก็อ่าปูอีกประมาณสองโลเนาะอิ่มขนาดเลยเนาะกินอิ่มแล้วก็รู้สึกว่าอยากนอนเนาะก็สิได้ขอตัวออกไปพักผ่อนไปนอนก่อนเด้อพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ถือว่าอิ่มแซ่บหลายเนาะถือว่าก็คุ้มค่าเนาะเพราะว่ามันมันสดมันใหม่อีหลีนะเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็สิได้ขอตัวออกไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อแล้วเจอกันใหม่เด้อสิบเอ็ดนั้นฝากติดตามเนาะขอบคุณทุกคนหลายๆบ๊ายบาย